กับเวทีนี้เลย Miss Universe Thailand 2023 นะ ตอนนี้ก็เรียกว่าเข้าโค้งสุดท้ายคุณผู้ชม เพราะเหลือวันนี้วันที่ 8 ใช่ไหมเหลืออีก 12 วันนะคุณผู้ชม
อืม
ก็มีการแบบว่า แต่ละรอบก็มีการแบบว่าเปิดเขาเรียกว่าอะไรเปิด guest รับแขกรับเชิญมาบ้างนะคุณผู้ชม
อืม
อย่างรอบ prelim ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นสาวลูกทุ่งนะครับ สาวสวยคนนี้อย่างสาวกระแตอาสยามนะเธอมาจะมาในรอบ prelim ก็คือรอบก่อนประกวดวันจริงก็คือในวันที่ 18 สิงหาคมนะคุณผู้ชม และเมื่อวานนี้นะครับทางกองนะก็ได้ประกาศนะครับ แขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนะครับ เรียกว่าสุดพิเศษมากนะครับ ว่าเป็นใครไม่ได้แล้วเธอ ต้องไปติดตามกันเยอะๆ แฟนๆ ต้องติดตามกันเยอะๆนะ กับหนุ่มคนนี้นั่นคือขวัญใจชาวนุชนะครับ อย่าง คุณหลวงเป๊กผลิตโชคนะคุณผู้ชมที่เขานะครับจะมาในรอบวันตัดสินนะครับ ในวันที่ 20 นี้นะคุณผู้ชมสิงหาคมนะครับ แน่นอนว่าพอเปิดมาว่าเป็นคุณหลวงเป๊กใช่ไหมแฟนๆเหล่านางงามก็ลุ้นว่า
อืม
จะมาในเพลงไหนในวันรอบตัดสินใช่ไหมก็มีคอมเมนต์หลากหลายนะครับ แล้วก็ต่างเป็นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้คุณหลวงเป๊กอะร้องเพลงนี้ครับ Versace on the floor
ของ
ของ Bruno Mars
เออ บูโนมาส
มันก็จะเป็นแนวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแนวดนตรีแบบว่าเข้านะ เดินนางงามเดินมาเขาจะแบบว่า
ไม่ไม่ชอบความโมบายตรงนี้ทุกคนค่ะคือพี่ต้นบอกว่าเข้ามากแต่ว่าทีมงานข้างในเขาบอกว่าอะไรเข้าเหรอ
ไม่ก็จะเป็นอาจจะว่ามาในชุดแบบว่ารอบราตรีก็ได้ไง
อื
หรือว่าอาจจะมารอบชุดว่ายน้ำก็ได้เราก็ไม่รู้ไงต้องไปดูนะคุณผู้ชมบอกเลยว่า
ม อืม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 
เลิศมากเพราะเป็นเพลงสากลที่แบบว่าถ้าเป็นเพลงสากลแล้วก็ต้องไว้ใจคุณหลวงเป๊กได้เลยเพราะว่าเสียงทรงพลังเสียงนุ่มเสียงนิ่มได้หมด
อ
สำหรับหนุ่มคนนี้นะเอาแฟนๆก็ห้ามพลาดนะครับอย่างที่บอกไปรอบตัดสินก็คือ
ื ม
20 สิงหาคมนี้นะครับเวลา 20:00 นนะครับ ที่ MCC Hall นะครับชั้น 4 The Mall Hum งามวงวาน
เนี่ยสำเนียงเราเริ่มไปแบบ ว่าสากลละ
The Mall งามวงวานคุณผู้ชมเรียกว่าไปลุ้นนางงามแล้วก็ไปลุ้นแบบว่าเป็นกำลังใจให้กับคุณหลวงเป๊กกันได้นะเรียกว่าอีกหนึ่งเกตพิเศษนะครับต้องติดตามนะครับกับ
เออ อืม
Miss Universe Thailand 2023 ครับ
ครับข่าวนี้เธอเขียนเองนี่
Okay.
ใช้ปีนี้จัดใกล้มากนะงามวงวาน
เออเขียนเองเห็นไหมถ้าเขียนสั้นมันจะไม่มีข้อมูลเข้าใจยัง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วต่อไปต้องทำไงแม่
เราก็ต้องเขียนยาวใช่ไหม
เออ
นะอย่างนั้นติดตามผลงานของคุณหลวงเป๊กกันได้ว่าสุดท้ายจะมาเพลงนี้หรือเปล่านะ
เออแต่ก็น่าจะเพลงนี้แหละไหมแม่นะ
ก็น่าจะแหละนะ
น่าจะเลยเนาะเออเออเออ
หรือไม่ก็ถ้าชาวนุชรู้ก็บอกเรากันได้นะ
อื ม <chuckles>